คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ได้รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสองครับ หน้าราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่ามีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับสำหรับรถที่เข้าใหม่ๆในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก คันนี้สวยๆ สภาพเดิมๆ ผมอยากกระซิบบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ได้รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับว่าคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ เรามาฟังราคารถของคันนี้กันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ เพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ได้รถสวยๆ สภาพเนียนๆ เลขไมล์น้อยๆ แถมแต่งหล่อๆไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าน่าใช้ขนาดไหนครับ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ไปครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าของ Toyota Yaris คันนี้กันก่อนนะครับ ด้านหน้าของเขานี่ก็คือสภาพสวยๆมากเลยนะครับ ด้านหน้าไฟครับก็จะเป็นแบบ multi reflector นะครับ เป็นโคมฉายหลอดไส้นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ กระจังหน้าครับเดินเส้นสายนะครับ ด้วยสีเมทัลลิกนะครับ หรือว่าสีเงินนะครับ ตัดด้วยสีเงินเลยนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ สำหรับด้านข้างของเขานะครับ ก็นี่ครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ที่ทางร้านของเราจัดสรรไว้ให้นะครับ ก็เป็นแม็กแต่งขอบ สิบห้า นะครับ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ วัน นะครับ สภาพยางใหม่ๆ ปีใหม่ๆนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวของเขานะครับ อยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ กันสาดประตูทั้งสี่บานไม่ได้ติดตั้งมานะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีกุญแจมาให้สองดอกนะครับ รีโมทหนึ่งดอก แล้วก็สำรองหนึ่งดอกนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ดวงใหญ่ๆ ตัวๆ ไม่มีเซ็นเซอร์ parking ด้านท้ายนะครับ กระจกด้านบานหลังนะครับ ก็มีไล่ฝ้านะครับ มีที่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ไฟเบรกตรงที่สามก็อยู่ใต้สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ฝาท้ายก็ตัดลวดลายด้วยสีเงินนะครับ เปิดง่ายนะครับ ฝาท้ายเปิดง่าย เมื่อเราเข้ามานั่งในตัวรถของ Toyota Yaris คันนี้นะครับ สิ่งแรกเลยครับ เบาะของเขา สามารถปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำอย่างนี้ครับ สูงต่ำครับ สามารถปรับได้ แล้วก็พนักพิงครับ เอนเข้าเอนออกอย่างนี้นะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันครับ ได้สองทิศทางครับ ปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้ครับ สองทิศทางนะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ แผงประตูด้านข้างนี่ก็เป็นแบบพลาสติกหล่อขึ้นรูป แข็งนะครับ สีดำนะครับ ขนาดใหญ่มีอุปกรณ์นะครับ เป็นไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะครับ สภาพสวยงามครับ ริ้วรอยน้อยๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะครับ ใครที่มองหารถใช้งานสักคันนะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ ภายในสภาพสวยๆนะครับ ริ้วรอยน้อยๆ สภาพใหม่ๆอย่างนี้ครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ได้คันนี้ไปนะครับ เพดานก็เป็นสีดำนะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะครับ เป็นเบาะผ้าที่เดินได้ตะเข็บด้วยด้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆ ไม่ยุบไม่ชำรุดนะครับ สภาพสวยงามครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ บอกแล้วว่าได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ปรับข้างก็ไฟฟ้ากระจกบานประตูทั้งสี่บานก็เป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ารอบคันนะครับ พวงมาลัยของเขาก็เป็นแบบหุ้มยูนิเทนสามก้านนะครับ ไม่มีมัลติฟังก์ชันนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานคันนี้ริ้วรอยน้อยๆขนาดนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครับ คอนโซลหน้าก็สวยงามครับ โอ้โห สภาพอย่างกริปเลย ผมบอกเลยนะครับว่ากริปมากคันนี้ครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ แต่สภาพการใช้งานน้อยๆนะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เป็นระยะที่เขาใช้งานมาเลยนะครับ อันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนครับ สามารถเช็คระยะได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อื้อหือ ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับ รถที่ผ่านการใช้งานมาน้อยๆนะครับ ดูง่ายมากครับ ริ้วรอยก็จะน้อยตามระยะเลขไมล์เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังครับ กับค่าตัว สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สามารถเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ระบบแอร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบสวิตช์มือหมุน สาม ปุ่มขนาดใหญ่นะครับ สภาพสวยงามครับ ดูครับ ริ้วรอยยังไม่มีเลยนะครับ สภาพอย่างนี้ผมบอกเลยว่ากริบมากนะครับ ริ้วรอยน้อยๆนะครับ ระบบเกียร์ของเขาก็เป็นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ เกียร์กลางไม่มีนะครับ มีเพียงช่องวางแก้วน้ำมาให้เพียงหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับ สภาพสวยๆ รถปี สองพันสิบหก นะครับ เอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับส่งเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเอาโปรโมชั่นฟรีดาวน์เลยครับออกรถคันนี้ไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับจุดอื่นนี่ผมบอกเลยว่าที่นั่งตอนหลังนี่ก็สภาพสวยงามครับสภาพใหม่ๆนะครับนี่ครับ ด้านฝั่งคนนั่งครับโอ้โหสภาพริ้วรอยน้อยๆนะครับผมบอกเลยว่า สุดๆครับคันนี้ ได้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับตัวปี สองพันสิบหก นะครับ ส่งก็ไม่แพงครับแถมได้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะครับตัวนี้เบาะหลังของเขาก็สามารถแบ่งพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับเพิ่มพื้นที่การใช้สอยในการเก็บสัมภาระได้นะครับ ถ้าใครอยากมาดูรถตัวจริงเนี่ยเรียนเชิญได้เลยครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับเข้ามาดูรถตัวจริงทดลองขับได้นะครับหรือปรึกษาในการออกรถนะครับทางร้านของเราก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับด้านหลังก็กว้างขวางครับสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับกว้างขวางครับท้ายนี่สวยๆเลยครับ อุปกรณ์ต่างๆคือครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็สามารถติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับหรือว่า add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็ผมให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ ดูกันให้ทั่วให้ถึงทั้งภายนอกภายในครับมุมต่างๆครับเพราะรถคันนี้สวยมากจริงๆครับใครที่หาอยู่รุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าในคลิปนี้เอาไปเลยครับ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับส่งเพียง หกพัน กว่าบาทครับได้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับฟรีดาวน์ครับออกรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินครับไม่ต้องดาวน์นะครับ เอาไปเลยครับฟรีดาวน์ครับส่งเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูมุมต่างๆครับด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับสวยมากครับ เรามาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับไม่เคยติดตั้งระบบแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้ระบบน้ำมันล้วนๆนะครับสภาพสวยๆไม่เยิ้มนะครับไม่เยิ้มไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับแห้งๆนะครับสภาพสวยงามนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับอัตราเร่งดีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ประหยัดสุดๆนะครับ เดิมๆครับสวยงามครับ น็อตฝากระโปรงก็เดิมๆครับไม่มีร่องรอยของการแกะถอดอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้าของเขาก็เดิมๆสวยงามครับสภาพสวยงามมากครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ ซื้อรถเก๋งนะครับ เราก็ต้องดึงดูยางขอบประตูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีร่องรอยของการซ่อมแซมมาหรือเปล่าครับ นี่ครับนะครับ สามารถดึงดูได้เลยนะครับ นี่คือจุดอาร์คเดิมๆของโรงงานนะครับ อ่านี่ครับ จุดอาร์คเดิมโรงงานครับ สภาพสวยๆเม็ดเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแก้ไขนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นซอกประตูด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ซอกประตูด้านซ้ายนะครับ ซูมให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับ เดิมมากคันนี้ครับ ตัวซับเสียงด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นโฟมด้านหน้าครับ อยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยงามครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ อีกฝั่งนึงครับ ฝั่งคนขับนะครับ ดึงให้ดูกันสดๆนะครับ ไม่ต้องตัดต่อเลยครับ นี่ครับ สภาพสวยๆครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อ่า ซอกประตูครับ ซอกประตู นี่ครับ ซอกประตูครับ ซอกประตูเดิมๆสวยๆนะครับ บอกเลยว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมอย่างใดเลยครับ รับประกันให้เลยนะครับ ซื้อรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันไงก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ รถสวยๆเพชรคาร์เซ็นเตอร์ครับ ยินดีนำเสนอนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ